เช้าวันนี้ที่สนามบินสุวรรณภูมิน้องเมย์ รัชนก อินทนนท์นักแบดมินตันหญิงเดี่ยวทีมชาติไทยมืออันดับ ห้า ของโลกที่เพิ่งจะคว้าแชมป์แบดมินตันรายการ Yonex Sunrise India Open Super Series สองพันสิบหก เดินทางกลับถึงประเทศไทยเรียบร้อยแล้ว รัชนก อินทนนท์บอกว่าชัยชนะในครั้งนี้เกิดขึ้นเพราะว่าการเตรียมตัวก่อนการแข่งขันมาเป็นอย่างดี แล้วก็พยายามอยู่ในรูปเกมของตัวเองไม่ให้เสียสมาธิและอยากจะมอบชัยชนะครั้งนี้ให้กับสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเนื่องในวโรกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ สอง เมษายนที่ผ่านมา
ก็ รู้ รู้วันเกิดเอาเอาสับง่ายๆนะคะรู้วันเกิดค่ะก็เลยรู้สึกว่าเรา เรามีโอกาสที่เราจะทำ ทำดีถวายท่านก็คือเราก็อยากจะทำผลงานของตัวเองให้ดีที่สุดแต่จริงๆแล้วก็ไม่ได้เอามาแบบเป็นแรงกดดันหรือว่าทำให้เราเครียดหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คิดว่าเพียงแค่แบบทำดีที่สุดทำทำให้ดีที่สุดก็พอค่ะก็เลยทำให้แบบฟอร์มการเล่นของเมย์ค่อนข้างที่จะออกมาดีในในรอบชิงอะค่ะ
ขณะที่โค้ชเป้ พัฒพลเงินศรีสุขโค้ชแบดมินตันของน้องเมย์ รัชนกก็บอกว่าถ้าหากน้องเมย์ รัชนกยังรักษาฟอร์มการเล่นได้ดีต่อเนื่องโอกาสลุ้นเหรียญในโอลิมปิกก็มีแน่นอน
มั่นใจลึกๆนะฮะว่าเมย์น่าทำได้เหรียญใดเหรียญหนึ่งแล้วก็ถ้า ฝึกซ้อมแล้วก็มีสมาธิในการทั้งซ้อมทั้งแข่งเนี่ยผมว่าก็อาจจะมีสิทธิ์ถึงเหรียญทองนะครับ โอเคครับขอบคุณมากครับ
เมื่อวานนี้น้องเมย์ รัชนก อินทนนท์ก็ลงแข่งขันแบดมินตันรายการ Yonex Sunrise India Open รอบชิงชนะเลิศซึ่งทำผลงานได้ยอดเยี่ยมหลังจากที่เอาชนะหลี่เสี่ยวเร่ยนักแบดมินตันหญิงเดี่ยวมืออันดับสองของโลกจากประเทศจีน ด้วย สองต่อศูนย์ เกม คะแนน ยี่สิบเอ็ดต่อสิบเจ็ด ยี่สิบเอ็ดต่อสิบแปด ใช้เวลาแข่งขันทั้งหมด สี่สิบสอง นาที รับเงินรางวัลไป สองหมื่นสองพันห้าร้อย เหรียญสหรัฐหรือประมาณ แปดแสนหนึ่งหมื่น บาทสำหรับน้องเมย์จะมีโปรแกรมเดินทางต่อเพื่อไปแข่งขันแบดมินตันเก็บคะแนนระดับซูเปอร์ซีรีส์พรีเมียร์มาเลเซียโอเพ่นด้วยสายการบินแอร์เอเชียเที่ยวบินที่ เอฟ ดี สามหนึ่งห้า ที่สนามบินดอนเมืองเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบนาทีต่อไป